สบายดีพ่อพี่น้องสบายดีเอฟซีสุขฤฤสุขคนมือนีออกมาหน้าพี่น้องออกมาเบิ่งเขาเนาะออกมาหน้าเทานไอดอนพี่น้องมือนีเพิ่นไอดอนเพิ่นบายุเนาะพี่น้องเพิ่นไปส่งน้องอยู่ต่อเขตเนาะไปส่งอน้อยเอาสุกกันเนาะเพิ่นไปไทยมือหนีบอ่มือนีก็ได้ออกมาเผาเขามาเบิ่งเขาเนาะเพราะว่าในส่วนนี้งัวบด่ลรายพี่น้องขนาดออกมาบางอย่างนี่งอย,ยังแบบว่าบางได้รลายหนึ่งพี่น้องเ้ยไล่ไปเมื่อไรเนาะไล่ขามผาไล่เขาป่าไปเมื่อไงครู จะเป็นงูอภัยเพิ่นบ่ผูกเนาะพี่น้องงูเป็นพูงบ,บักใหญ่ๆ้อลงไหฮนะ่ะไฮหนึ่งจนบาดซีเบิดเนาะพี่น้องเขา่าสวงนี้เฮาก็ต้องหกักษาดีๆนี่แหละเพราะว่ามันกำลังเคี้ยวงามขึ้นเนาะพี่น้องเพราะว่าบานพูวใส่มันก,ก็นงามแล้วเด้แต่ว่าไห้นี่บ่อยากงามไปในห่างหลายนี่ไห้ <c oughs> น,หนี่พี่น้องนี่ไห้ข้างล่างไฮใหญ่ตัวนี้ก็พอเบิง่งอยูได้เดี๋ยวอันนั้นมื้อนี้ก็ฝนตกดิดบดมือ้อพี่น้องเอ้ยจะวัดคึบบ่เนาะพ่อเป็นหมอกเลยโอ้ อีหยังได้กินเป็นหมอกเต็มเบิดเนาะพี่น้องหมอกจนบ่เห็นอันนี้จนบ่เห็นผู้พนกัดินตั้งแต่เบิดมือเบิดคือเนาะพี่น้องเมื่อคืนสงสัยพายุเขาจเป็นพายุอีหยังเนาะบ่ได้เบิ่งแล้วกสิมาเผาอันนั้นเผางัวะางงัวกสิดกอันนั้นหญ้าไปนําเนาะพี่น้องเพราะว่าหญ้าหลายี่ไแต่ว่ามันจะเป็นหญ้าหญ้าอีหยังเขาเอิ้นบาาเหญ้าเอียนพี่น้องต้นใหญ่ๆเนาะมันบ่แม่น อันนี้นี่พี่น้องเป็นตัวเป็นตัวน,นี่กระสีดึงออกนนะเนาะประมาณจาักหน่อยผู้ใด,ด้กระสิเขาเมื่อเนาะพี่น้องเพราะว่าจอพังเบืงง้องเมื่อวานน้งเมื่อวานช่วงนี่กัดมดนไล่เขา,านะวะเนาะเมื่อวนอันนั้นไลายนะดเขาเมันเคี้ยวมันงามแต่งว้วกัดลายพี่น้องเมืวนมาบนเดี๋ยวสิทธาจอบเบื้องสิประมาณตอนนี้กระเพานออกมาจะมพิเอ็นตอนเสามาจ,มาอ,ามจอบเบื้องแล้วไอร้รอนเพิ่นมาจอบเบื้องนาะก่อนเพิ่นสิได้ไป กับบมีพี่น้องเห็นเขาอันนั้นหน้าข้างๆเตียงเขาว่าสีสวยๆงัวมันบดเนาะมากับแม่นอีดีพี่น้องควมว่าหญ้าไอ้ดอนแถวเถิงหันพอว่าเบิดเด้เนาะเดี๋ยวเฮาสิรกหญ้าพี่น้องรกหญ้านะบรรยากาศดีขนาดพี่น้องบรรยากาศฝนตกดินจักหน่อยเนาะฝนตกิเขากบ่อ้ยน้ำักลายนึงพี่น้องจว่า พี่อังเข่าเขาก็บ่อยากง่าปันใดเนาะพี่น้องแต่กัดมาถึงขันง่าพี่งแต่ก็โบขี่ไหลเนาะพี่น้องพอไหลอยู่ได้อันนี้เป็นให้ขอบานเพราะว่าขอวจัดขรคางที่จะบ้านทีเน้องไอ้ดอกเพื่อนบ้านห่างโพดเนาะปีเล็บช่องโูมีอภากันเห็ดหนะพี่น้องเลยว่าเห็ดเองนะนี่พี่น้องข้าชิมาดึงไงอันนี้ออกนี่เนาะ ได้พี่น้องเอ้ยในไฮน่าหักมีแต่เป็นต้นหญ้าอันนี้นะน้องพี่น้องพอจะเต็มอยู่เนาะเนี่ยเขาสีดึงออกทอนออกเนี่ยสีหยางเบิ่งเขาแถวดุมลุมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องโอ้ผักแวนพี่น้องกินกับแกงหน่อมไมนะ้เนาะเนี่ยสีเก็บเมื่อก่อนผักแวนอ่อนพี่น้อง พักเวรพักเวรน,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 นี่เหายาะนอ่อนๆไนนนด้ไม่เห็นวันนี้นี่แไดงนี่เก็บดึงเอาจชิ้นๆนี่นะฮะก็ไปล้างเซน้าเกลือมานะฮะมันกระเข้าจ้วงออกไปตะกินเนาะปาดน้าพ่นตกดินพี่น้องเอ้ยน้ำลายอีนนี้เนาะเข่ากระหังหักเดี๋ยวถามมืออันนั้นถทำอากาศมันถาน้าพ่นเศร้าตกอยู่เนาะพี่น้องถา้า อากาศมันแดดก่อนถ้ามันแดดเนาะพี่น้องจังสีเอาพุยมาใส่อีกเนาะนี่ห้ากระบานพุยไปเท่เดียวพี่น้องก็ยังเคียวงามขึ้นแล้วแถวลุ่มพัดให้ห้างห้ไอรอนเพื่อนบานเนาะพี่น้องให้พี่น้องบานคอยบ่ลืมนเลยแต่ประจวงเบื้องเถิงเขี้ยวๆคเนาะคอยบานเบิดเนาะเพราะว่าในสวงแถวนี้ให้ไอรอนเพื่นคุ้มไทยหันเพื่อนโมมีเวลาบานก็ได้ ในบ้านเองก็สีได้กินอยู่ดอกพี่น้องตัวสีห้บรายไ,ได้แต่กัดเด้กินอยู่ดอกเนาะมือได้มันแดดท่าจะสีเอาพุ้ยมาบาดอีกมือนี้ไอร่อนก็สร้างเพิ่นเอาพุ้ยมาอีกสอมนึงเนาะพี่น้องพุ้ยสอมนึงก็ยังว่าท่านเบื่อจับแบบวีแดงทามันแดดน,นี่เนาะพี่น้องโฝนตกดดกิ้นเลยมุมคึดนี่ก็เบ,บดิดอคืดเนาะหนามันได้เนนะคันเท้าบานด้วยมันกับบไหลเนาะ

Nghĩa, phụ nỉa, nỉa, nhà nỉa, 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 lẽ nỉa, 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 น้ำหยาหยุบทางที่จะหยาพร้อมเติบแล้วนี่ว่าให้นี่หยามว่าไรปะไรพี่น้องก็แบบงามเติบแล้วเขาให้นี่เนาะได้ใครวานให้ไหมไอโดนโม่เล่คดดื้มดื้อไม่หวาน นี่มันี่มันก็นจะมีแต่เป็นส่วนด้ายมันก็นจะเป็นหย่าันี้นะน้องพีโนะนี่เป็นตุนก๊กโอกอันนี้นี่โอ้เอ,อือปาท้องพี่น่พูดนะเบิ่งหัก <laughs> กินผุ้ไปหมดละให้อื่นก็ไล่ายมันลกคว,ว่าขนามันมันใหญ่มันก็ใหญ่เกินเขาคะนะ คันเน่มาเบิ่งมากัดแบบว่าบงะอํานาะพี่น้องให้เบื้องเทิงเพิ่นงามได้เพราะว่ามันเพิ่นเป็นหน้าดำเนาะพี่น้องหน้าดำกับหน้าหวานมันก็อยากต่างกันแท้แด่ลกเสาลกเร่งแกบางไปเองเนาะพี่น้องฝนสีมาอีกแล้วผลคือใหม่ละจะหน่อยจี๋จีมือเนาะพี่น้องได้งูเอาไปไกลเติบเราจะแม่ชีใบใบจะสีอมมาดจอบเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง tổng hát tổng bừng kiểu bừng rồi đây và xếp quả xí vốn đủ đấy ú xí kia phạc vẹn cậu phì nọ này. kia vẹn mưa vậy kìm cặp kèng mà nó mạnh còn nó xí pha mà vườn khảo vượng đùm phì nọ à, vượng thượng nó cắt ok chứ Cậu bộ ai khốn phát nặng như này พูไหลบักเอียอันนี้ข้าวนาลำเพิ่นเนาะพี่น้องใช้เากะลำไปเอาวางใดๆนี่เนาะหนี่แงขี้ดพี่น้องเออพ่ดข้าบู่ว่านมันดกแต่กบ่ค่อยงามน่พอยู่เบื้องเแมว่ามอเานบ่ทั่วแต่แทนนเป็นเจ้าของานเองเนาะพี่น้องนี่แม่นําคิงานเองมงงาม แต่ว่าอันนี้คือเขาเบื้องดุมเบื้องดุมนี่เดี๋ยวไก่กินเนาะพี่น้องไก่ในเสียงนะแต่เราเป็นกินเบื้องดุมแห้งม้งอันบริชายผู้อีก็คือเอเดอร์ฟรีสวานผุ้อใส่เนาะพี่น้องโอ้เบ้าที่อยู่เะแต่คือว่าคือหัวงามแท่เป็นแบบแห้งๆจะได้บุฟูหรือยบะมาอยู่น้าบ้องอามันแดดกันอดเอา อื่นมือพื้อสีบดแดดบลลเนาะสีมะหว่านปุ้ยใสเขียวงามขนาะหล่อห้าพักแดนน้องสีแดงมืงออะไรบั้นเพียนขายได้ได้ไดย่านน้องนำ้ำคิงโซกับปนิอาเฟินบาดดดไปน้ำพอเฟินเด่นน้ำอันนั้นอตีดูอ่ะไอ้น้องพี่น้องติดกันอยู่ด้ก คยกินอยู่ด้วนะยิ่ก็แกงมาใหม่ิงก็ปนบกับเสร็จยังชือว่าขวเก็บขวเป็กันเยอมันขาดใเอยเส้นสันต้องดงเอาก่ นี่ชิไปหาหน่อไม้มาแกงกินซาบอเห็นผักเวนยดในกิอยากแล้วมัน 哦，你是。 เนาะมะกะเจคาวไงได้เข้ามือเข้าไปเทน้าเกลือมะกะเป็นตะกินกนะมาสีพ่อ s p h คือก็จะเห็นหย่อดอ่อนมากฝนเปียกอืมพี่น้องเข้าไปเทน้าเกลือแล้วมันกะสีขาวจุ่มมาเมื่อวันนี้พี่น้องไหนเล้อเนาะนเรากินเท่นครับ เมื่อพี่น้องเมื่อคือสีบอลนี่ตามเนี่ยเมืงองโบเห็นแล้วน้องพี่น้องใช้ยางไปขขางนาด้วยแต่ประยัมันกลับขึ้นมาเมื่อกินเขาก็เนาะจากสีมาใหม่ประมาณสีใบใบ,บหนึ่งใบสองตัวนี้ประมาณสิบสองมุ่พี่น้องหิวว้วเขาเดี๋ยวเพาะกันเพื่อนเนาะพี่น้องเออแม่มาแต่นะแม่ได้อายังมาผักฮะขนมสบายดีป่าลูกเนี่ยติ ไช้ของกับอติเด้ฮะอติสบายดีปารุ่มกรเอ้ยดานขอสบายดีด้วยใช้ขนมสนุกขนมเอามาเอามาให้ใช่เนอเออพากันแกะกินด้กด้วยขอบใจขอบใจอติเด้ะโดยโอ้ยสัตว์คนหูเฮ้ยเหมือนี่เฮ้ยใช่ว่าเป็นตะแพงแถอเนาะฮะยใช่ว่าฝากกันเป็นตะแพงโดยสิขนมมาผ่าขอบใจสบายดีเห็นไหม เอาวอาตีให yeah, um, like mm ้เขาแก้หายบอมะมาแก้ให้มาอืเฮ้ยข้ากระเด็นคล้องเด่นนะคะคล้องฉ่เพือนเนาะอะดุ๊กอะอะเขาไปดิอียังไต่อยู่ไหนอ็ยุ่งได้ดุหอนะเปียกเปือนฮะกระมาเตะนะปู้ยเบิ่งคล้องเล็กน้อยค่ะเด่นไปฮาด เบิ ters, ่งง oh. ูอะไรงูไอเดนดกหย่านั okay, ้นย uh. ังกินเพลเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาฟังแหวนมาเฮดเนี่ยกินเพชลอ่ะน้องพี่น้องกันสิได้พิทคลิปไปพียงกจะนินเด้อร์จะไดยกับขอบใจขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งจับจบคลิปนะขอกันคลิปนะพี่น้องสบายดีสอาีอติสบายดีสบายดีเนี่ยติ๊ต้นเดินกันังกินดูบายบายบายเฮดเป็นบ๊ายบายเนี่ยอะไรบาย 啊，嗯，个想到吧。